ตึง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  โอเคไหมครับชื่อลาเต้
โอเคครับ
โอเค เดี๋ยวขอไปเอาของที่เลเวลแป๊บนึงนะครับ
ได้ครับ ปกติคุณใส่เสื้อดำบ่อยไหมอ่ะ
ไม่ได้ใส่มานานแล้วครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับ หึ ดูแปลกเหรอครับหรือว่าไง
ไม่แปลกครับ
อ้าวปกติไม่ค่อยทักหรือเปล่า
เออ ปกติคุณไม่ค่อยใส่เสื้อสีดำ
ใช่เพราะว่าสีดำมันเป็นสี
เรายังไม่เคยเห็น
ที่ มืด แต่ว่ามันก็ มีข้อดี สำหรับตอน เช้า
ทำไมอ่ะ
มองเห็นชัดไงครับถ้าใส่สีขาวก็จะ แสบตา
อ๋อ
ถ้าสีดำก็จะดูไม่ค่อยแสบตาเท่าไหร่สบายตา
แต่ถ้าใส่บ่อยไม่ค่อยดีนะครับสีดำ
ทำไมครับ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยต้องไปเปลี่ยน
เพราะอะไรครับ
มันไม่ดีครับ
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ ก็คุณ ไม่ได้อยู่ น่าดีกว่า ไม่ครับ ใส่ไปเถอะ
อ้าว
เอามาเก็บเหล็ก
นี่เอาเลดคีย์มาเก็บ
อ๋อ
ทำไมล่ะครับเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
ไม่มีอะไรครับ มันก็ ไม่มีอะไรครับมันก็เสื้อดำอะไม่มีอะไรหรอก
อ้าว มีแน่ๆเลย
ไม่มี
เดี๋ยวค่อยมาบอกวันหลังแล้วกันนะ ถ้างั้นถ้ามี
อืม ได้เดี๋ยวไว้บอกวันหลังโอเคไหม
โอเคครับ
โอเคครับ
มันแปลกเหรอครับหรือว่า
ไม่แปลกครับ เดี๋ยวไว้วันหลังเดี๋ยวบอกนะ
ได้เลยครับ
เอ้ย
นี่ครับบ้าน
บ้านคุณเหรอ
ใช่ครับ ใกล้โรงงานดีครับไม่เลยไม่ค่อย ไม่ค่อยไป ไปสายวันแรกครับผม อันนี้บ้านชั่วคราวครับเผื่อแบบทำงานติดต่อกันก็ออกมานอนนี่ครับ
คุณอยู่คนเดียวเหรอ
ทำไมนั่งพื้นนะครับนั่งเก้าอี้มันสกปรกเกินไปเหรอครับหรือว่ายังไง
ไม่เอามัน มัน มันมี มันมีกล่องอยู่อะ
เก้าอี้มันสกปรกใช่ไหมครับ
มันไม่ได้สกปรกครับ มันไฟใกล้เกินกว่า
มันอุ่นดีนะ เวลาหนาวๆเอามือมาถูๆกันหน้าไฟ
แล้วก็มันมาจับแก้มเหรอครับ
หึ
ฮะ
จับแก้มใครครับไม่มีนะครับ
ไม่ใช่ เอาก็จับแก้มตัวเองไง
อ๋อ
หรือว่าคุณจะจับให้
ไม่กลัวเลยเหรอครับนั่งพื้น
ไม่กลัวครับ มานั่งด้วยกันไหม
อืม มันมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าทำไมเกาบ่อยอย่างครับมัน
อ้าว
สกปรกเกินเหรอครับหรือว่ายังไงครับ
ไม่ครับ
ทำไม มันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับ นั่งแป๊บเดียวคันเลยเหรอครับ หรือว่ามดกัดหรือว่ายุงหรือว่าอะไรครับ
แมว
ขอโทษทีนะครับมันอาจจะแบบ ไม่ไม่ใช่พื้นซีเมนต์อะไรเงี้ย
ไม่เป็นไรครับ
โอเคใช่ไหมครับตรงนั้น
โอเคครับ
เดี๋ยวถ้ามีเงินเดี๋ยวจะไปซื้อที่ดีๆอยู่นะครับ
ฮะจะพาไปอยู่ด้วยเหรอ
ไม่ใช่ครับหมายถึงว่าจะไปซื้อที่ดีๆอยู่แล้วก็เดี๋ยวพาไปนั่งที่ดีๆใหม่ครับ
อ้าว
อันนี้ชั่วคราวไปก่อนนะครับ
อืม
ว่างๆก็เอนหลังได้นะครับตรงนู้น
ไม่นั่งหรอครับ
ได้ครับผมนั่งได้ครับ อืม ขอยืมลำโพงหน่อยได้ไหมครับ
อืม
ขอยืมลำโพงหน่อยได้ไหม
ได้ครับ อืม อ้าวให้ไม่ได้
อ้าว เฮ้ย มีเหมือนกันตอนแรกใช้ไม่ได้ครับอันนี้
อ้าว
นั่งก่อนเลยครับ ไม่นั่งเหรอ อ้าว เวรกรรม เปิดไม่ได้ อ้าว โอเค ไปส่งหน่อยครับ
ได้ครับ
น่ารักนะเนี่ยเก็บรายละเอียดด้วย ใส่ใจใช่ไหมล่ะสนใจใช่ไหมล่ะ หืม เดี๋ยวเข้าไปทำงานต่อนะครับวันนี้ทำโอดึก
นะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันนะครับ
ฝันดีครับ
ครับ
หลับไม่ฝัน
หึ
บอกฝันดีหรือยัง
ยังไม่ได้นอนเลยครับ
อ๋อ
ต้องไปทำงานต่อครับ
บอกล่วงหน้าไง บอกล่วงหน้าไงก็ตอนจะนอนไม่ได้มาเจอกันแล้ว
วันนี้เดินเช้าเลยครับผมยืนยืนเย็บผ้าจนเช้าเลยครับวันนี้
เหรอครับ
เราเล่นเดี๋ยวเจอกันนะครับบ๊ายบาย
เราไม่บอกจริงเหรอ
กูดไนท์ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
เบบี้ที อาราเล่ ฝากน้องลาเต้ด้วยนะครับ
ได้ครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกันนะครับดูแลตัวเองด้วยนะครับผม
เหมือนกันนะครับ ครับ ไปได้แล้ว
เราไปได้แล้ว
คุณน่ะไปได้แล้ว
โอเค เอาล่ะนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปเย็บผ้าก่อนนะครับผมพอดีว่างานเต็มเลยครับเดี๋ยวผมต้องไปเย็บผ้ารีดผ้าต่อนะครับทุกคน <sighs> ชีวิตหนุ่มโรงงานอย่างเรา เศร้านะ